วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 5 เครื่อง แก่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยมีนายแพทย์วิชัย วิเชียรวัฒนชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นผู้รับพระราชทาน ทั้งนี้ตามที่เกิดการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ในประเทศไทย ซึ่งการระบาดครั้งนี้ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมาก หลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยในภาวะหายใจล้มเหลว หรือมีภาวะพร่องออกซิเจน และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุมัติเงิน จากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ของจังหวัดนราธิวาสนั้นการได้รับเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สามารถนำไปดูแลผู้ป่วยโรคโควิด -19 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วานนี้ที่โรงพยาบาลเชียงคำ จังหวัดพะเยา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลเชียงคำ โดยนายแพทย์ภราดร มงคลจาตุรงค์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงคำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียงคำ ร่วมรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 2 เครื่อง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีจำนวนไม่เพียงพอซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อสำหรับพระราชทานแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดพะเยาวันนี้ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่จำนวนผู้ป่วยสะสมจำนวน 90 รายรักษาหายกลับบ้านแล้ว 81 ราย และเสียชีวิต 1 ราย